สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมราชาเด็กเนิร์ดสำหรับคลิปนี้เราจะมา ไม่ได้มาอะไรหรอกครับ มาบ่น มาบ่นมาบ่นบ่นบ่นอย่างเดียวบ่นชิบหายบ่นอย่างเดียวใน stream อะบ่นนะครับ มีคนถามมาเยอะเลยนะครับว่า เมื่อไหร่จะได้รีวิวลูกอมครูเพ็ญศรีครับอะทีแรกผมก็ พูดตรงๆเลยนะว่า กูไม่ค่อยมีเวลาอะหลายคนอาจจะรู้ว่าช่วงเนี้ย หรือส่วนใหญ่นะครับรู้ว่าช่วงเนี้ยผมต้องส่งพอร์ต ล่าสุดผมส่งพอร์ตไปแล้วที่บางมดนะครับ ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าก็รอวันที่4นะครับ ในกรณีที่ว่าถ้าวันที่4ธันวาไม่ติด ผมยื่นไป2สาขา คณะเดียวแหละยื่นได้1คณะยื่นได้ มากกว่า1สาขาผม ในคณะที่ผมเข้าเนี่ยมีทั้งหมด3สาขา ผมก็ยื่นไป2สาขานะครับ ซึ่งก็รอลุ้นว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ถ้าติดวันที่4ถ้าวันที่4ติด1ใน2คณะเนี่ย ผมก็ต้องรอสอบสัมภาษณ์วันที่16ซึ่งผมทำพอร์ตอะไรส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรื่องนี้ก็เคลียร์ไปแล้ว หลังจากที่ผมเคลียร์อะไรเสร็จก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีเวลาว่างแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ คอมเมนต์มาโหส่วนใหญ่บอกเลยว่า คอมเมนต์มาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาซึ่งช่วงนั้นผมเริ่มกำลังทำพอร์ตประมาณ 40-50% อ่ะ ผมก็ บอกให้ทราบว่า ผมส่งพอร์ตไปเล่นๆนะครับ ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับหยอกหยอกหยอก ไม่ค่อยมีใครพูดอย่างนี้หรอก มีช่องผมแหละที่พูดอย่างเงี้ย ว่าส่งพอร์ตแบบเล่นๆนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับ คนละคนคนละแบบเลยนะ สิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้ คุณผู้ชมจะได้รอมานานแสนนานใช่ไหมครับ กับลูกอมครูเพ็ญศรีจัดให้ มาแล้ว <laughs> ฟันขาวเลย ฟันขาว <laughs> นะฮะ วันนี้นะครับนำเสนอตอนลูกอมครูเพ็ญศรีนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด3รส มีสีแดง <laughs> จะบอกรสก็จำรสไม่ได้นะครับ เอาไงมีสีเขียว ซึ่งเป็นรสเปรี้ยว สีแดงเป็นรสเผ็ด และรสใหม่คือรสนมชีส กูไปมาเหมือนพรีเซนเตอร์เลยตอนนี้ <laughs> นะฮะ ซึ่งลูกอมครูเพ็ญศรีนะครับ อันนี้คือครั้งแรก และเราจะมารีวิวสดๆเลยนะฮะ แต่สิ่งที่บอกนะครับ แกะซอง <laughs> แกะซองลูกอมดีๆ ครูมีของดีให้อ่านนะฮะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันนะฮะ มีวิตามินดีด้วยนะครับ มีส่วนช่วยในการคงสภาพปกติของกระดูกและฟันนะ นี่ก็บอกอยู่แล้วว่าวิตามินดีสูง ซึ่งมาจากนมนะ เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะฮะ แกะไม่ธรรมดา แกะดีๆไม่ธรรมดามันแกะไม่ได้ แกะได้ ซึ่งผมซื้อที่ตลาดเนี่ยก็ไม่ค่อยมี ผมไปซื้อเซเว่นใกล้บ้านเสือกมีนะครับ กูเหมือนกิน โดริยากิไส้คัตตากอะ <laughs> กินใช่เลยอะกินมันใช่อะ ในหนึ่งซองนะครับ จะมีทั้งหมด 8 เม็ดโอ้โห เหมือนกูคุ้มไหมอ่ะหนึ่งซองมีทั้งหมด8เม็ด เม็ดละเท่าไหร่ฮะเม็ดซอง20 บาท8เม็ดอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ 8 เม็ดนะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ซึ่งแต่ละซองนะครับก็ เนี่ยหมดละไม่มีแล้ว ว่างแล้ว ซึ่งแต่ละซองก็จะมีรูปแปลกๆนะนี่ฮะ นี่ก็จะมีอ่านด้วยนี่มีสคริปต์ด้วยนะ อะไรเนี่ย จงเปอย่างราชาและกลับมาอย่างยาจก <laughs> เฮ้ยคำคมส่วนใหญ่จะเป็นคำคมนะ ดีดน้ำมันพราย ดีดน้ำมันพรายไป ดีดน้ำมันพรายไปเป็นลิตรเธอบอกไม่ได้คิดอะไรป่วย นี่อ่านต่อ ไม่เน้นแต่งหน้าเราเน้นแต่งรูป <laughs> แต่งฟิลเตอร์ นะคนเราทำชั่วได้ทุกนาทีแต่พอจะทำดีต้องดูฤกษ์ยาม ใช่ได้ใช่ได้ เล่นหวยแรกๆก็เข็ดพอมีเลขเด็ดก็ลองใหม่ <laughs> อ่านหมดเลย อันนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันและก็เหมือนกันไม่ใช่ เข้าวัดทำบุญถ้าหลงรักคุณต้องทำยังไง ไม่ต้องทำอะไรสัตว์ <laughs> เฮ้ย นี่กินเลย วางไว้ เดี๋ยวเราจะชิมแค่เม็ดเดียวนะครับเพราะว่า เนี่ย ลูกอมสีรสนมชีสนะครับ ว่าภายใต้การร่วมมือของ Workpoint นะครับถ้าพร้อมแล้วชิม โอ้ยกลิ่นคือใช่อ่ะกลิ่นมัน กินโดริยากิเลยอ่ะขนม ของฟาร์มเฮาส์อ่ะที่ผมซื้อประจำอ่ะตอนช่วงม.5 ใช่มันคือสิ่งที่ ไม่คาดคิดมาดูว่ากินจะ รสชาติจะเหมือนขนมปังที่ผมกินตอนนั้นไหม มาดูกัน เม็ดก็จะไม่ประมาณนี้ โอเค สรุปได้เลยนะครับว่า รสชาติ เหมือน ไม่ 100% แต่มีความเหมือนมาก คล้ายกินคัสตาร์ดที่ผมกินตอนช่วงม.5 เลยนะฮะ มันจะเป็นโดริยากิครับ คล้ายโดริยากิโฮนตินมันมีไส้หนึ่งเป็นไส้ วานิลาช็อกโกแลตชิพนะคล้ายเป๊ะ นะฮะแต่นี่จะเป็นนมชีสซึ่งมีชีสอันนั้นเป็นช็อกโกแลตชิพกับคัสตาร์ดหรือวานิลา ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับผมนะครับให้ไปเลยนะครับ100 เต็ม 10 100 เต็ม 10ผมบอกเลยโคตรอร่อย นะ แต่โคตรเสียดายนะครับเม็ดละ 2.5 2 บาท 50 สตางค์เองซึ่งมันก็ แต่ว่ามันกินได้มันก็กินได้แหละคล้ายๆลูกอมธรรมดาทั่วไปแต่นี่จะ กลิ่นคือเปิดซองคือได้กลิ่นทันที กล้าพูดเลยนะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับสำหรับ ลูกอมคูณสีราคา 20 บาทเท่านั้นมีหมด3รสชาตินะครับรสชาติแรกเป็นรสเปรี้ยวนะครับสีซองสีเขียว รสชาติที่2ซองเผ็ดซองสีแดงซึ่งเคยรีวิวไป2ปีที่แล้วและล่าสุดคือรสนมชีสซองสีเหลืองมีวิตามินดีสูงนะไม่เหมือนคุกก้ากินแล้วฟันผุนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมซื้อนะ ของดีต้องบอกต่อถ้าไม่ดีผมไม่บอกหรอกนะ